เพราะว่าเราฮู้ว่าพ่อใหญ่บ่อยู่ประมาณนี้ เป็นตาย้านเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำอ้ายเด้อ เห็นหอมๆ จักจ้ะ วานป๊าเพิ่นไปซื้อของ อ้ายก็เลยบอกว่าซื้อปลาแซลมอนกับกุ้งให้อ้ายหน่อย อ้ายบอกว่าบ่ต้องเอาชิ้นใหญ่เด้อ <laughs> ชิ้นบ่ใหญ่พี่น้อง มื้อนี้ พี้ ครึ่งโต โตใหญ่พร้อม อยู่พุ้นน่ะ แค่บ่เท่าใดเอง เพราะว่าหนึ่งคืออ้ายคิดว่าเนาะ โดยส่วนมากแล้ว ปลาแซลมอนอยู่นี่จะขนส่งมาจากประเทศนอร์เวย์เนาะ อ้ายคิดว่ามันไกลกว่าสวีเดน มันก็เลยแพงนะ หรือว่าทางสวีเดนอาจสิ import มาจากทางอื่นอ้ายก็บ่รู้เนาะ แต่ที่นี่จะมาจากนอร์เวย์นะคะ อันนี้ 22 ยูโรก็เกือบ เดี๋ยวอ้ายคิดก่อนเด้อ อ้ายเป็นคนคิดเงินบ่เป๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวอ้ายจะขึ้นราคาให้ ก็ถือว่าถูกกว่าเมืองไทย อันนี้อ้ายก็กินไม่หมดนะคะ เดี๋ยวอ้ายจะสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆๆๆ เอาเข้าช่องฟรีซเอาไว้ ไว้ให้ป๊ากินด้วยเนาะ หางก็ตอนใหญ่หน่อยเนาะ แพ็คเอาใส่ฟรีซไว้ คุ้มจ้ะ ซื้อตอนใหญ่แบบนี้จะคุ้มมาก แล้วอ้ายก็ได้กุ้งด้วยนะ กุ้งแพงอยู่นี่นะ บ่ฮอดว่าจักขีดเอง ราคาเท่าไหร่ 700 อะ 7 ยูโร 7 ยูโร 700 เกือบ 300 ประมาณห้าหกตัว กุ้ง จะตำกุ้งสดพาพี่น้องกินส่ำนี้แหละ แล้วก็จะใส่ปลาแซลมอนด้วยนะ แต่เดี๋ยวสไลด์เข้าช่องฟรีซก่อน ประมาณนี้ อันนี้อ้ายจะเอาไว้กินเป็นซาชิมินะคะ แพ็คเสร็จแล้วเราก็ไปเข้าช่องฟรีซเลยเนาะ อ้ายก็จะเอาเข้าช่องฟรีซแป๊บเดียวนะคะ แล้วอ้ายก็จะเอามาทำเป็นซาชิมิค่ะ อันนี้ก็ซื้อตอนหนึ่งเมื่อวาน เมื่อวันก่อนเนาะ แล้วก็ไปซื้ออีก เห็นมันราคาถูก แต่ว่าเนื้อก็สิแตกต่างกันนะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ เข้าช่องฟรีซไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะเอามาตำหรือกินเป็นซาชิมิกันเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อ้ายสิพาพี่น้องมากินตำหัวผักเด้อ เฟนเนล เฟนนุยเนาะ ภาษาฝรั่งเศส ใส่ปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งจ้ะ แรดิชก็จะลดราคาจ้ะ ซื้อมาเต็มเลย แล้วก็มีพริก พริกอันนี้นะ อ้ายบ่ค่อยมักกิน ซื้อพริกมา ก็เลยกินให้มันหมดซะ อ้ายว่ามันอร่อยนะ ตำแล้วมันก็จะคล้ายๆมะละกอ ถ้าถามว่าคล้ายมากไหม ไม่หรอก แต่ว่ามันก็พอทุเลานะ บางคนเพิ่นมักหัวโคลาบี้ เอาไปตำนะ อาจจะอ้ายมักหัวอันนี้มันจะออกแบบหวานๆ เย็นๆ หอมๆ จักจ้ะ น้องจ๋าเดี๋ยวไอขอ ว่าให้พี่น้องฟังก่อนเถอะ พี่น้องที่บอกว่าอยากให้น้องอายเรียกป้าว่าคุณบุญธรรม คลิปที่อายเฮ็ดมาที่อายเอิ้นบุญธรรมบุญธรรมน่ะ มันเป็นคลิปที่อายอัดไว้แล้วเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ไป อายก็จะเอิ้นคุณบุญธรรมเนาะมันจังฟังม่วนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า บอกอายได้เด้อจ้าอย่างที่บางเทื่อเฮาลืมเด้อสะเฮาลืมเฮาก็อยากแก้มันอยู่บางเทื่อนะบางเทื่อเฮาก็ลืมเพราะว่าเฮาก็ติดปากมันก็ต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าให้อายเด้ออายก็สิค่อยปรับปรุงไปอายก็อยู่ได้คุมื้อนี้ก็ญ้อนพี่น้องนั่นล่ะ ถ้าบ่มีพี่น้องอายก็บ่มาฮอดปานนี้ดอกสิเว้าไปก็ได้เนาะถ้าสิเอาแต่โตเจ้าของหั้นนะ แต่สิให้อายลดการเว้านี่ลดบ่ได้เด้อจ้าเพราะว่าอายมักเว้าอีหลี ว่าง่ายคือคนอยู่ต่างประเทศน่ะ เขาเจ้าบ่มีหมู่พวกคืออายนี่บ่มีหมู่พวก สิ่งที่เขาเฮ็ดคือ คุยกับพี่น้องนี่เห็นบ่ มีความสุขดีได้เว้าภาษาเจ้าของ คุยกับฝรั่งก็คือภาษาฝรั่งเนาะ มันก็คือเว้าภาษาเจ้าของได้พริก ประมาณ20หน่วยพุ่นละ กระเทียม2กลีบ สนั่นหวั่นไหวเดี๋ยวอายสิลงไปตำข้างใต้เด้อ ไอ้เบิ่งทรงแล้วไอ้กินบ่หมดดอกเพราะว่าไอ้ต้มขนมจีนไว้พร้อมใส่ครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังก็ได้ แล้วก็จะใส่ปลาแซลมอนลงไปนะคะ โปะหน้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนจ้ะ วัดจ้ะ โอ้เยอะมาก นี่ค่ะ ตำหัวผักแซลมอนกุ้งสด มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำอายเด้อ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นหอยที่ไอไปหามาแล้วก็มีดอกอาร์ติโชกนะคะ นัวขนาด แซลมอนก่อนเลย สนใจขนมจีนทักได้เด้อจ้า ตอบซาเนี่ยก็ขอโทษเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเคยบอกอุ้มอิมเพิ่นเฮ็ดงานผู้เดียว แพ็คพร้อมส่งพร้อมรับของพร้อมจ้ะก็เลยค่อนข้างที่จะช้าเนาะ แต่ไม่โกงแน่นอนนะคะ อือหือ อายสิเว้าพื้นหยังให้ฟัง ข้างบ้านอายนี่มีแต่แปลกๆเนาะผู้หญิงผู้นั้นก็แปลกไปแล้ว ผู้ชายผู้นี้ซื้อเพิ่งมาซื้ออยู่ได้ประมาณ4-5 เดือนนี่แหละ เว้าอังกฤษได้เด้อ เพราะโดยส่วนมากแล้วคนฝรั่งเศสเว้าอังกฤษบ่ค่อยได้เนาะความหมายแบบนี้คืออีหยังพี่น้องเนาะเราให้ใส่อายไหมถ้ามีลูกมีเมียแล้วนะแต่เมียเราไม่ได้อยู่นี่เมียเราเป็นคุณหมออยู่อเมริกาคุยกับอายอยู่ดีๆพ่อใหญ่ก็คุยนำได้บ่แม่นคุยแค่กับอายก่อนสิไปบัดยิกคิ้วใส่บัดนี้แปลว่าหยังเนาะแล้วบัดนี้เราพยายามอยากคือแบบอยากคุยกับอายนี่นะแต่อายก็สิปัดปัดมื้อหน้าไปย่างออกกำลังกายนำพ่อใหญ่เพิ่นขี่รถออกมาพ่ออายก็ปาบีบแตรใส่อายก็เลยโบกมือใส่เนาะพ่อใหญ่ก็โบกเพิ่นสิเลี้ยวซ้ายไปยังหันหน้ามาโบกมือใส่อยู่อายก็บ่ได้คิดหยัง <coughs> จนมื้อที่เพิ่นยิกคิ้วใส่อายนั่นแหละ <coughs> เพิ่นยิกคิ้วใส่อายมันแปลว่าหยังอายก็เลยไปถามพ่อใหญ่แต่อายบ่ได้บอกได้ไผยิกคิ้วใส่พ่อใหญ่บอกว่ามันก็มีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละเพราะว่าแล้วเมื่อกี้เนี่ยรถพ่อใหญ่บ่อยู่เนาะพ่อใหญ่ไปซื้อของ เพิ่นมาแต่ข้างนอก ได้ยินเสียงรถปิดประตู ปกติเนี่ย มันบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้นะมันไม่อยากลงเจ้าของ ปกติในเราสิขึ้นเฮือนเลยแต่เมื่อกี้เนี่ยเอามาเงี่ยวมาขี่อยู่ตรงแจเฮือนอายนี่ อายเห็นเราลงจากรถปุ๊บอายหันหลังปั๊บเลย เพราะว่าเราหัวพ่อใหญ่บ่อยู่ประมาณนี้พิทยาเนาะ อายก็เลยบอกพ่อใหญ่เลยเหมือน ว่าเราเห็นเป็นนิสัยอายอะไรวะ พันละว่า ร้ายนะเนี่ย แบบว่า บอกอายเสมอว่า ลูกสาวฉันติดตามเธอใน YouTube นะเพราะว่าเห็นในรถคาราวานเนาะเด็กน้อยนะ มาเห็น KPP Channel มันก็เลย พิมพ์เข้าไปเบิ่ง ให้เป็นอาย เราก็เลยไปบอกพ่อเราเด็กน้อย7 ขวบแล้ว นี่ว่าคนข้างบ้านเราน่ะ ทำ YouTube ประมาณนี้เนาะ เพิ่นก็เลยมาบอกอาย เราก็เลยมาบอกอายพ่อเพิ่นนะ ว่าน้องว่า ลูกสาวฉันติดตามเธอเด้อประมาณนี้ น่ากลัวอยู่นะ ว่าจังได เพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ เราเห็นว่าเราเป็นคนไทยความคิดของไอ้คือว่าเรามีแฟนแก่นะ เราไม่ใช่เมียไม่ใช่ภรรยาหรอก แค่มาอยู่เดือน2 เดือนประมาณนี้ ไอคิดว่านะ ในความคิดของเรานะเพราะเรายังไม่รู้จักไอเนาะเราเพิ่งมาเห็น ไอก็พยายามบ่ต่อแย่นำเด้อ เสียโลกาโลบ่คือ ส่วนไอคุยไอก็สิผ่านเลยแบบนี้นะ ฉันฟ้าวฉันฟ้าวประมาณนี้ ไอก็ย่านเนาะ ถ้าพ่อใหญ่แบบบ่อยู่ เข้ามาหาไอเสร็จจังไดไอเลยบอก ป้าเลย กุ้งยังไม่กินกุ้งเลย กินกุ้งก่อน กุ้งเด้งขนาด เอาไปแช่เบกกิ้งโซดา10 นาที เด้ง อย่าลงมาเด้อ อย่ามาสลอกมาคุยนำข่อยเด้อ ข่อยแล่นเข้าข้างในเฮือนเด้อ ขนาดว่าเฮือนอ้ายนี่อ้ายบังหมดเด้อ อ้ายบ่มักนะ มักให้คนแนมคนเบิ่ง ก็ยังย่างเข้ามาอยู่ ตาย มื้อนี้ต้มข้าวปุ้นเละโพด คาแต่เล่นโทรศัพท์ หอยนี่นะ ใส่สปาเกตตี้อร่อยนะ อร่อยกว่าหอยลายอีก แซลมอน อิ่มแล้วเด้อจ้ะ แต่เสียดาย ถ้ากินอิ่มหลายเนาะ มันสิขี้คร้านเฮ็ดเวียก มันสิอยากเทิงอยากนอน อร่อยมาก ไอก็อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ